ลองทำของหวานตัวดังหน้าร้อน สาม แบบ ซอฟต์เสิร์ฟน้ำแข็งใส แล้วก็มีบิงซู ตัวนี้ใช้โปรตีนพืชรสชาไทยของ Plantae เอามาใส่วิปครีมน้ำตาลวานิลาจนเข้ากัน พออุ่นๆใส่ไข่แดง ตรงนี้ถ้าร้อนเกินเนื้อมันจะแตก แต่ต้องมีเครื่องทำไอติมซอฟต์เสิร์ฟด้วย แช่แข็งถัง สิบสอง ชั่วโมง ปั่นไอติมต่อ สามสิบ นาที แล้วกดแบบไอติมร้านดัง มันจะกลายเป็นซอฟต์เสิร์ฟชาไทยหน้าตาแบบนี้ มันอร่อยนะ หอม เมนูที่ สองทำน้ำแข็งใสต้องแช่โปรตีนจนแข็งประมาณ สาม ชั่วโมง ใส่เครื่องให้เหมือนในร้านน้ำแข็งเลยจำได้สมัยเด็กแถวบ้านให้เฉาก๊วยน้อย อันนี้เป็นหมีโปรตีนน่ารัก ไม่มีน้ำตาลกินได้สบายใจ คอมเมนต์หน่อยใส่อะไรในน้ำแข็งใสอร่อยที่สุดครับ ข้างบนก็เพิ่มท็อปปิ้งทำกินเองมันดีอย่างนี้ครับ ได้เยอะ อย่าไปทำขายนะ เจ๊งให้คนในบ้านกินก็พอครับ อันสุดท้ายลองทำเป็นบิงซู หลังจากฝึกที่ร้านชาบูมานาน แต่ที่ร้านน้ำมันจะจืดๆ แต่ของ Plantae อร่อยนัว โปรตีนสูง สามสิบเอ็ด กรัม เป็นโปรตีนแบบ premium isolate ครับ อันนี้ท็อปปิ้งทำให้ดูเกาหลี แต่พอดูอีกทีเหมือนเกาหลัง แต่รสชาติอร่อยนะ ข้างบนเป็นวิปชีส Plantae ทำถึงมาก อร่อยกินง่าย เหมือนกินชาไทย อันนี้เวอร์ชั่นบิงซู ร้อนนี้ร้อนมาก ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ